สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้ผึ้งมีสูตรพื้นๆมาฝากให้กับทุกคนค่ะ เป็นสูตรที่แบบว่าโอ้โหฮอตฮิตในหนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ กล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะทุกคน พื้นๆจริงๆด้วย เคยทำกันหรือยังนะคะ สูตรนี้มันเป็นอะไรที่ฮอตฮิตในแบบว่าคนญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ฮิตจนแบบว่ากล้วยขาดตลาด จนแบบว่าต้องนำกล้วยเพื่อนบ้านเข้าประเทศเลยทีเดียวนะ สูตรนี้ทำยังไงค่ะ สูตรนี้ง่ายๆค่ะทุกคน กล้วยค่ะ กล้วย1ลูกนะคะ กล้วย1ลูกกินมื้อเช้าค่ะ หรือจะ2ลูกก็ได้นะ กล้วยลูกหนึ่งจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่นะ จะอยู่ที่ 56 แคลอรี่ถึง 60 แคลอรี่นะคะ อยู่ที่ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ เรื่องแคลอรี่นะและกล้วยนี่มีประโยชน์มากนะคะทุกคน ยังไงกล้วยนะคะทุกคน เชื่อไหมว่าประโยชน์เยอะมาก เช่นแก้ท้องผูกนะ แล้วก็ยังรักษาไมเกรนนะ แล้วก็ช่วยให้นอนหลับสบายนะ ช่วยลดความเครียดนะกล้วยนะ และที่สำคัญนะคะ กล้วยช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากๆนะ และที่สำคัญกล้วยบำรุงหัวใจ บำรุงสายตานะคะ แล้วก็บำรุงฟันนะ จริงๆค่ะกล้วยนะ และที่สำคัญนะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นนะ เอาง่ายๆคือกินกล้วยมื้อเช้า 1-2 ลูกนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า1แก้ว น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ทุกคนไม่เอาน้ำเย็นนะ นี่ค่ะง่ายๆเองแค่นี้จริงสูตรเนี้ยเพิ่งกล้าพูดทุกคนจะแบบว่านึกว่าสูตรอะไร ไอ้ที่คิดว่าสูตรอะไรน่ะกล้วยน่ะเคยลองหรือยัง และที่สำคัญนะคะทุกคน ถูกมากถูกมาก ถูกน้ำหนักลดโคตรเลยโคตรเลยอะถูกใจอะถูกใจ เพิ่งกล้าพูดนะ กล้วยหวีเนี้ยเพิ่งกินหมดแน่นอน เพราะว่าบ้านเพิ่งมีต้นกล้วยเพียบเลย เพิ่งกินเป็นประจำนะ และที่สำคัญนะคะ กล้วยมีน้ำตาลจากธรรมชาตินะคะ มีอยู่3ตัวด้วยกันคือซูโครส ฟรุตโตส กลูโคสนะ3ตัวน้ำตาลธรรมชาติค่ะ ไม่ทำให้อ้วนนะคะ โอเค ลองเอาไปทำกินนะคะ กินมื้อเช้านะ กิน 1-2 ลูกแล้วตามด้วยน้ำ1แก้วนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกหิวข้าว จริงๆหิวอีกเหรอ กินกล้วยเนี่ยนะ กินกล้วยไปแล้วก็สัก 15-30 นาทีค่อยกินข้าวนะคะทุกคนนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรพื้นๆที่ชาวญี่ปุ่นเขาฮอตฮิตและเขาก็ทำจริง และน้ำหนักเขาก็ลงจริงนะคะ ผึ้งเอามาฝากนะ ง่ายๆแต่โคตรได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ